รักมันคืออะไร รักมันเป็นยังไง มันใช้อาการอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> นี่เราโดดลงมาจากหน้าต่างตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แล้วมายืนตากฝนทำไมลีออน เดี๋ยวแอชลี่ป่วยนะ ธรรมดามันก็ตายง่ายอยู่แล้ว <laughs> อุ๊ย ไอแดง ไอแดง นี่กระปืนไอแดง วันนี้เราอยู่ใน Resident Evil 4 นะครับ มาต่อกันดีกว่ากับการที่เราได้แอชลีย์เกแฮมนะครับ น้องสาวสุดน่ารักที่เราต้องประคบประงมเธออย่างดีทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าเป็นการป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนยา ป้อนกระสุนใส่ปาก เอ้า อ๋อ เป็นการปลดล็อก ว้าว ฝันดีนะ เฮ้ยถ้าเกิดเรายิงมือมันจะไฟไหม้ไหมอะ เอาไม่ไหม้หรอ ทำไงถึงจะไฟไหม้อะ ผมจำได้ว่ามันมีวิธียิงให้ไฟไหม้อยู่อะแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าต้องทำยังไงอะลืมไปแล้วอะ ลืมไปแล้วอะว่าทำไงให้ไฟไหม้ ปาดหัวก็ปาดหุ้ยหุ้ย เล่นไม่ได้หุ้ยเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้หุ้ยหุ้ยหุ้ยจะตายจะตายจะตาย โอ้ ปั๊มยา โอ้ โอ้ เล่นไม่ได้จริงๆตัวเนี้ย โอ้ยเกือบแล้วครับเกือบโดนพากัสฆ่าตายภายในการเฉาะแค่2หนแล้ว ผู้ใจหายเลยคิดว่าตายแล้ว คือพากัสนี่เล่นไม่ได้เลยนะครับพากัสนี่อันตรายมาก ผมเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ค้างคาใจอยู่ก็คือใน part ที่แล้วเนี่ยเรา ลืมครับลืมเปิดลิ้นชักคือขอเข้าไปดูหน่อยนะ จ๊ะเอ๋ อุ๊ย แอดลี่มานี่ ปีนมา ปีนมาลูกปีนมา หมดแม็กยังไม่ตายเลย โอเค เหมือนจะยิงไม่ได้นะครับมันติด ล้มเลยครับ รอบโจมตีจากด้านบนเรียบร้อย
Follow me.
แอชลี่มา Follow me Follow me เก็บเงินเก็บทองก่อนนะครับ คือที่บอกเลยนะครับว่าที่เข้ามาเนี่ยลืมของนะครับ คือ เอา อ๋อมันแค่เป็นการสำรวจ
Where are you going, Leon?
ภาระ ครับผมมาแล้วครับ <laughs> ลืมไปเลยว่ามันลงบันไดเองไม่เป็นโอ้โหนี่คือการเรียนรู้ งั้นแสดงว่าเราเสียเวลาเข้ามาเสียเลือดกับไอ้พวกหน้าไม้โดยเปล่าประโยชน์สินะ เยี่ยม ให้ตายเถอะนะ คือจะบอกว่า มันเลวร้ายที่สุดไปเลยว่ะ ฮัลโหลครับ มีใครไหมครับ จ๊ะเอ๋
Welcome.
Welcome สวัสดีครับคุณลุง
Got some rare things on sale.
คือพอดีว่าผมนะครับ คืออยากได้ปืนใหม่ ครับ
What are you buying?
Mauser C96 ปืนสุดฮิตยอดนิยมในยุคเจ้าพ่อฮ่องกง แต่ในเวอร์ชันนี้เป็นกระสุน 9 มม จึงได้สมญานามว่า Red Nine ที่ด้ามจับจะมีเลข 9 เขียนอยู่เป็นสีแดง เอาเรื่อง <laughs> ใจมันรักทำ
Ah,
ไงได้
choice of an avid gun.
อุ้ยกินช่องจังเลยกินตั้ง4ช่องเนี่ย ยังไม่รวมพานท้ายนะ
Thank you.
บอกเลยว่าพานท้ายเนี่ย
Is that all?
เลี่ยงไม่ได้ ของมันต้องมี แล้วต่อมาก็เป็นการแต่งปืนนะ คือผมรวยไงมีตังค์160,000แต่งมันก่อนเลยครับเลดไนน์เนี่ย
Is that all, stranger?
ความแรงเปลี่ยนเป็น 1.8 ยิงไว
Is that all?
ย
Is that
ิงเร็ว ยิงเยอะ โอเค thank you ไหนลองใช้ดูซิ โอ้โห เท่มากๆเลยนะครับ มีพานท้ายด้วย เรียกได้ว่ายิงแรงยิงสะใจแน่ๆปืนนี้ เยี่ยม ป่ะ จากนี้ไปนะครับ เราก็ต้องใช้ปืนนี้เป็นปืนหลักแล้วล่ะ เพราะว่ากระสุน SMG เนี่ยเริ่มเหลือน้อยแล้ว แล้วก็ SMG เขาต้องเก็บไว้ยิงบอสบ้างแล้วครับ เฮ้ย เราไปถูกทางปะเนี่ย ถูกสิ ต้องถูกแหละ เพราะว่าที่นี่มันตัน ใช่ไหม แอชลี่จ๋ามานี่เร็ว จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ เก็บหน่อยนะ เก็บหน่อยนะ ฮัลโหล อ๋อ จุด save ตรงนี้มันน่าจะมีตู้ที่เปิดได้มั่งก็ดีเนาะ โอเค เราต้องพาแอชลี่ออกจากหมู่บ้านแล้วนะครับ จากนี้ ไปกัน ไอราบิโล ทางนี้ ใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ช่วยด้วย แอนนี่ แอนนี่ คุณป้า วิ่งมา วิ่งมา ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว ไม่ได้ดู ตายแล้ว จะตายแล้ว มาเร็ว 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 เจ็บตัวตั้งแต่ไม่ทันเริ่มเลยแอชลี่จ๋า ลงไปนี้นะจ๊ะนี่เบอร์7เหรอ R1 คือเบอร์7คือผมอยากกลับไปไฟกับไอ้พวกแม่งตะกี้นี่ว่าคือแม่งแบบหยามเกียรติอะพูดตรงๆมันหยามเกียรติเกินไปบางที โอเคเราไปต่อกันดีกว่าเราทิ้งแอชลี่ไว้ก่อนนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามีศัตรูที่นี่หรือเปล่าเดี๋ยวจะพลาดไปตะกี้นี่อีกเพราะว่าตะกี้เนี่ยคือผม ไม่คาด คิดนะครับว่าจะมีคนรอ ขนาดนี้ <laughs> ขนาดนี้เลยเหรอ บ้านะ บ้านะ คุณแวกแจกแนว ยิงหัวได้ไหมอุ้ย อุ้ยเจ็บเลยครับ ยิงหัวแล้วยิงขาอุ้ยสองนัดตายเลยอ่ะ โอ้แรงจังเลยครับคุณพี่ ทำการยิงเข้าไปที่ ขาให้ล้มนะครับ ยิงขาอีกโอ้โหล้มล้ม ล้มเลียราดละเลียนาด ไม่โดน ไอ้นี่ล้มไม่ลุกเลย เป้าอยู่ไหนเป้ามันอยู่ไหนวะ ยิงให้ล้มครับยิงให้ล้มอย่าให้ลุก โอเคสุดยอดไม่โดนเลยครับ ถีบไปหนึ่งที สะดุ้งสิ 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 หมูสะดุ้งไฟ ไหมสะดุ้งฟู โอเค <laughs> นึกว่าพากัดมาตกใจหมดเลย ไม่ต้องลุก แม่ พอปืนมันแรงแล้วมันก็สะใจอย่างนี้แหละครับบอกเลยว่า ยิงสนุกยิงมัน หมดหรือยังอ่ะ มีอีกตัวข้างในนู้น โอ้ สวัสดีครับ ไม่น่าถามนะครับหมดหรือยังเพราะว่าดูจากทรงแล้วอุ้ย อุ้ย ดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้วเหมือนยืนกันเยอะมากโอ้โหสองนัดตายอ่ะ ล้มอย่างนี้ก็ปาดน้องเอ้า โอ้ตบคอหักตายโอ้โหดูกับดักดิกับดักโคตรเยอะเลย คือมันเอาไว้ดักควายนะครับเฮ้ยแต่เราก็เหยียบนี่หว่า <laughs> เราก็เหยียบนี่หว่าโอเคขอโทษ กับดักมันวางไว้แบบว่าหลอกหลอกครับกับดักนี่คือเป็นการวางกับดักชั้นสูงมากนะครับคือแบบถ้าไม่ใช่นายพรานมืออาชีพนี่คือโดนแน่ๆคือผมไม่ใช่นายพรานไงผมเป็นทหารไอ้ผมเป็นตำรวจ ผมก็เลยไม่ได้ระวังกับดักไงเพราะว่ามันเป็นกับดักของพวกหมารอบกัดครับ คือคนที่เขามีอารยธรรมเนี่ยเขาไม่ทำกันหรอก มันก็เป็นแค่พวกหมารอบกัดอะไรที่เล่นแบบนี้น่ารังเกียจมากครับ เหมือนหล่อ เหมือนหล่อมีอันนะ เหมือนหล่อ ผมว่าเราแอชลีย์มาเลยดีกว่าเพราะว่า ดูแล้วน่าจะหมดทุกข์แล้วนะครับตอนนี้ หมดทุกข์ หมดทุกข์คืออะไร นี่แหละครับกระสุนปืนพกหาได้ง่ายมากๆ เอา นี่ลีออนปวดท้องหรือเปล่าเนี่ยพอดีว่าปวดถ่ายหนักนิดหน่อยนะครับ <laughs> เมื่อวานกินยำหมูสับมาก็เลยท้องไส้ไม่ค่อยดี น่าจะหมดแล้วนะแถวนี้สำหรับไอเทม เบลโรเดียราโอ้โห โอ้โอ้ เกินไปบางทีก็นะ เอา <laughs> ฝันไม่โดนแอดลี่มานี่เร็วอย่าบังจออย่าบังจอลูกมานี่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  เดี๋ยวพี่ขอเล่นสนุกกับเขาหน่อยนะ ขึ้นมาไอ้หนุ่ม ขึ้นมา ถ้าแกอยากตาย ขึ้นมา โอ้ตายแล้ว
Follow me.
ฟาโรมิ แถวนี้ไม่มีไข่ไม่มีไก่แล้วเอ้ยเดี๋ยว ผมขอไปดูแถวนู้นหน่อยนะครับว่ามันมีของอะไรที่ว่ายังพอเก็บเพิ่มเลือดได้ไหมนะเพราะว่าเราเลือดน้อยมากๆเลย แอชลีย์ไม่ต้องลงนะจ๊ะ อยู่บนนั้นไปเดี๋ยวพี่เก็บของแป๊บหนึ่ง
Where are you going, Leon?
ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียก ไม่ต้องเรียก ใจร่มๆ ไม่มีแล้ว ครับ
Where are you going, Leon?
ใจเย็นๆขอร้องใจเย็นๆ Where you going Leon?
Where are you going, Leon?
โอ้นี่ก็เรียกจังเลย คือจะด่าว่าไม่มีปัญญาก็สงสารน้องอะนะคือแบบเราไม่อยากรังแกไง เราก็ต้องคอยดูแลนะทำไงได้เขาก็บอกมาแล้วว่า ดูแลเธอให้ดีเหมือนไข่ในหินคอยประคบประหงมอย่างดีเพราะว่านี่คือลูกสาวของท่านประธานาธิบดีอุ้ยนี่อะไรอ่ะโอ้ลัง แต่น้องเขาน่ารักนะคือเขาพยายามมาหลบหลังเราตลอดเลยเหมือนรู้นะครับว่าถ้าอยู่ข้างหน้ามึงตาย <laughs> คือน่ารักมาก โอเค แอชลี่ ปีนไปเปิดประตูให้หน่อยนะ
I opened it, Leon.
ขอบใจจ้า โอ้โห คุณลุง สวัสดีครับ
Welcome.
Welcome
Got a selection of good. What are you buying?
มียาขายไหมครับถามตรงๆนะ สวย
Back anytime.
โอ้สะพานแบบนี้ ก็หมายความว่า ข้างหน้านี่มันบ้านมรณะสินะ โอ้โหแล้วฉากนี้ผมไม่ชอบเลยอ่ะเป็นฉากที่ผม โคตรจะรู้สึกว่ามันอันตรายมากๆแล้วก็เสี่ยงตายมากๆเลยนะครับ ไป ลีออน ฉันมีข่าวร้าย
Leon, I have some sad news.
จะบอก ไม่ค่อยอยากฟังเลยฮะ ฉัน เสียใจนะที่ต้อง
Well, I'm afraid I have to tell you anyway.
บอกให้คุณได้รู้ว่า ตอนนี้เราขาดการติดต่อเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วเหมือนกับ
We've lost contact with the chopper. Someone must have shot it down, though we can't determine who.
ว่าพวกเขาถูกยิง ตกแต่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแจ๋ว เดี๋ยวเราจะ เตรียมเฮลิคอปเตอร์ลำ
We're prepping another chopper for you.
ใหม่ไว้ให้คุณ แต่ในระหว่าง นี้ให้คุณ
Meanwhile, I want you to head towards the extraction point.
มุ่งหน้าไปยังจุดนัดพบเลยลีออน รับทราบ มีแต่เรื่องเลวร้ายว่ะ <laughs> มันมีแต่เรื่องเลวร้าย chopper ก็หาย เราจะทำยังไงดีลีออน ไม่ค่อยอยากพูดแบบนี้เลย แต่เราถูกล้อมแล้ว เร็วเข้าไปที่กระท่อมนั่น ลีออน โลกมันแคบเนอะ แหม เพิ่งเห็นว่าประธานาธิบดีติดขีปนาวุธไว้ให้ลูกสาวป้องกันตัวด้วยนะเนี่ย หยาบคาย
How rude!
และฉันคิดว่านายไม่มี
And I don't believe there's any relevance with my figure and my standing.
สิทธิ์ที่จะมาวิจารณ์ ร่างกายของฉันหรือว่าฐานะของฉันด้วย นายเป็นใคร
Who are you?
โอ้โห ต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงเลยนะขอรับ แต่ในบางที คุณหนูผู้สูงศักดิ์ต้องหัดแนะนำตัวเองก่อนถามชื่อคนอื่นด้วยนะครับ ฉันแอชลีย์เกรแฮม ลูกสาวประธานาธิบดี นี่เธอ นายรู้ใช่ไหม ไม่ต้องห่วง เธอโอเคดี ก็ช่างเถอะ นี่คงเป็นอาการเริ่มต้นของการกลายเป็นพวกมันละมั้งนะ ดูนั่น แอชลีย์ขึ้นไปข้างบน โอเค ได้เวลาเริ่มเกมแล้ว ผมเกลียดฉากนี้ที่สุดเลย คุณผู้ชมครับ ได้เวลาเริ่มเกมแล้ว โอ้ no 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 ปิดหน้าต่างให้เรียบร้อย ปิดหน้าต่างให้เรียบร้อย ฮึบฮึบ โอเค อีกบานหนึ่ง โอเคเรียบร้อย ไอแดง ไอแดงปะทะไอเขี้ยวเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะ ฉันจะผสมพวกแก กูร้องอะไรวะเนี่ย แดงกับเขียว ซัดกันหน้าเบี้ยวหน้าบู้ ผมว่าผมขึ้นชั้น2ก่อนดีไหมเนี่ยเอ้ยอย่าเลย อุ้ยนี่ไอเหลืองนี่หว่า เอาไอเหลือง ทำไมนายไม่บอกว่านายอยู่นี่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวผีจะมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวขึ้นชั้น2ก่อน เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าชั้น2นี่สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง เก็บระเบิดได้พร้อม แล้วก็เตรียมลงไปบู๊ชั้น1ได้เลย แอสลี่ซ่อนในตู้นะครับ ส่วนเราก็ต้องเตรียมบู๊ข้างล่าง ว้าฉากเนี้ยบอกเลย มีตายบ้างแหละ พากัสมาแล้วด้วย ออกไป ออกไป ผมว่าสแปมกระสุนให้มันตายก่อนเลยดีกว่าวะเสี่ยงเกินไปที่จะเล่นวะ ฝั่งนี้ก็เริ่มมาแล้วด้วย Thank you หลุย ฉากนี้เล่นไม่ได้ครับบอกเลยว่าเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ให้รีบเลยอันตรายเกินไป ยิงไปก่อนอย่าให้มันเข้ามาได้ ยิงไปก่อนอย่าให้มันเข้ามาได้ สวยหลุย ฉันเองเดี๋ยวฉันเองเดี๋ยวฉันเองเดี๋ยวฉันเอง ฉันเริ่มยิงไม่โดนแล้วหลุย
Leon, are you okay?
โอเคโอเคอยู่ โอ้ไม่ค่อยโอเคละเริ่มไม่ค่อยโอเคละ ไอแดงกับไอเหลือง ไอแดงกับไอเหลือง โอ้กดผิด จะกดหนูจะกดผสม เพื่อนเล่นเหรอ เพื่อนเล่นเหรอเพื่อนเล่นเหรอหลุยไหวไหมหลุยไหวไหมหลุยหลุย หล่นหล่นเริ่มหล่นหลุยหลบ
Upstairs.
มันเริ่มเยอะแล้ววะ เริ่มยิงไม่ทันวะหลุยเนี่ยขึ้นชั้นบนก่อนชั้นเลยเหรอ
Use this.
กระสุนไป เออ thank you ว่ะ หูพากัดมาว่ะ เรียบร้อย มันได้เวลาปืนนี้แล้วครับผมบอกเลยมันได้เวลาปืนนี้แล้ว
This never ends.
แคมป์บันไดแคมป์บันไดครับ แคมป์บันไดวอซี ลงไป ลงไปไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้น โอ้ทางนี้ก็มาทางนู้นก็มี ทางนี้ก็มาทางนู้นก็มี ลงไปลุงลุงไม่ต้องขึ้นลุง เสียงเสียงเสียง
I owe you one, Leon. Use this.
ช่วยหน่อยหลุยหลุย ทางนี้ก็มาทางนู้นก็มีไม่ไหวแล้วหลุยหลุยพากัด จะไม่ไหวแล้วนะ จะไม่ไหวแล้วนะ โอ้ยผีมายังไงเนี่ยผีมายังไง เราเหลือยา ยาจะหมดแล้วด้วยข้างหลังผม อโรเฮโร โกเฮดโลโกเฮดโลโกเฮดโลโกเฮด โกเฮด
Leon, are you okay?
มันมาได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ยโดนอะไรเนี่ยโดนอะไร แตกแล้วหลุย ขอร้องละ อะไรวะเนี่ย
Use this. Leon, are you okay?
มันมายังไง ลุย ดูเหมือนจะถอยไปแล้ว
Backing off.
แล้ว เอาไงกันต่อดีอะ
The bridge I crossed to get here's out,
สะพานที่ข้ามมาคงพังไปแล้ว เพราะ งั้นคงมีแต่ต้องไปต่อไม่มีทางเลือก
so I guess we have no choice but to keep moving.
แล้วล่ะ ฉันลืมบางอย่างไว้น่ะนายไปก่อนเลยแล้วกันนะลุยส์ รอกันบ้างสิ โอ้ย โฮลี่ จบไปอีกหนึ่ง chapter แล้วครับใน part นี้กับ End of Chapter 2-2 เราฆ่าไป58ตัวกับความระทึกที่แม่งโคตรจะเยอะ <laughs> บอกเลยว่าตื่นเต้นมากโอ้ยจบแล้วเหรอยังค้างคาเหมือนอยากไปต่อยังไงไม่รู้แต่ว่า วันนี้ Sawada Channel ขอเตรียมตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ Resident Evil ใน part หน้าจะสนุกแค่ไหนอย่าลืมติดตามชมแล้วกันนะไปละเจอกันบิลิบิลิ